วัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
บายเด้มันบ่แม่นคนขาเหงาขาเหงานอนบ่ได้แน่เลย
มาเลยแม่สวัสดีค่ะ
ดนตรีบ่ขึ้นบ่เห็นแล้วดิ
เอา
อยากฟังเพลงอันนั้นพ่อเอกนะมีแต่เพลงมักของของข่อยเลยแม่เจ้าร้องแม่
ครับ เออ เอาใส่หลานมื้อนี้คือมาตะเวนแท้
ใจเป็นสั่นฝากตัวเป็นสั่น
แต่ว่าว่าเจ้ามาตะเวน
พาอยู่แถวนี้ล่ะ
ที่
ใกล้
อันนี้มาตะเวนกว่านี่เป็นแต่
มาแต่เสาร์ก็ดี
โอ้สองสามวันบางหันเนี่ยได้แล่นน้ำหาเอา
ที่เลีย
อืม
เอาเกิดแล้ว
อีหลี
ตัว
เอา
ยังดอก
นี่จกทงป่อไปเนี่ย
มึงบอกให้กูจกท้องมึงใส่กูจกหามที
เอาจกให้เอาจกให้
อ้าว
ไม่จกของอ่ะ
อ้าว
กูลืมหูซิบทองเลย
เตรียมพร้อมจะได้หนาวก็ดอก
เย็นดีๆมัน
เลย
เห็นบ่ล่ะคนจะสู้มึง
อันนี้ค่ะ
จะนอน
เอาไปอยู่
ฟาดเมื่อคืนนี่คือคักเท
หนาว
อื้อก็ยังมา
สามตุ่ม
ยำเขียวดังจั่วจั่วจั่วนึงกัน
ยำแขว
ใช่ไหม
ขนาดเลย
แม่นกรอบๆเลย
คือหนางานค่ะพี่น้องมื้อนี้หลังมาตะเวนค่ะ
กูไปลืมหูซิบมาใส่วะ
มาหูดให้
กูแล้วกูไปลืมหลุดมาใส่วะ
เจ้าต้องขอบคุณข่อยเด้
แต่กูใส่เสื้อกางเกงมั่งแม่กูย่างตั้งใจกูอายคนเดียววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกสำนึกตอนนี้กระจายไปแล้ว
ย่างออมโลกเลยใส่กางเกงตัวนี้แล้วอาบน้ำเลย
ไปใส่หมอ
เออนั่นล่ะมันจุดขาย
อย่าอายคนเด้ออดเอา
ไปไปขอวัดจะบอกดู
โอ้ยลืมพูดซิอย่าอายเด้ออย่าอายเด้อคือว่าย่างส้มบรรยากาศ
เศร้าพ่อเศร้าอยากอายเพราะว่าบ่ต้องมาสำนึกตอนนี้มันสายไปแล้ว
เออว่าหันว่าขอเขาด้วยครับ เจ้ามาแล้วสิ
มันยังอีกอะ
ผมข่อยแน่ข่อยพี่น้องพระนี่สิให้หรือว่าให้ยกมาให้เลย
เออ
เปิดที่นอกมา
ฮะ
มา
อุ๋งอุ๋งเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช่อุ๋งอุ๋ง
อุ้งมาแล้วจ้าท่าน
อุ๋งอุ๋งโอ้ยคือหนาวเถอะบุเสือกันยาวข่อยก็อยู่ในอันอุ๋งอุ๋งเอาอันนี้บ่แม่นอุ๋งอุ๋งผู้ใดนี่
จริง
หอมแห้ง
โอ้ยอุกอัง <laughs> อยากเป็นอุกอังน้ำเขา
อแออันนี้
ฮะ
การใช้หนาวเป็นอยู่บ่
หนาวเหรอเนาะ
เย็นจ่อยๆเลย
เย็น
โอ้ยมือขึ้น
เอารถคันนี้ไปดับบ่ได้บ่จ้า
เดี๋ยวผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลย
โอ้ยลงมาเถอะขันสิลงมามาสัมผัสอากาศเร็วๆมาสัมผัสอากาศเมืองนอกเร็วๆเออเมืองนอกอีดี
แมนบอ
เออมัวอากาศข้างในรถกับข้างนอกรถมันคนละอย่าง
กันคือกัน
ไม่ยังอ่ะ
ผู้ใดล่ะ
มาลงมา
นี่ล่ะ
นั่นมันละยึดหมวกไปเลยแม่
เออ
เย็นเนาะ
มีไปเที่ยว
มันยึดหมวกไปเลยแม่
เอา
ก็ผู้ใดบอกให้ซื้ออันเดียว
โอ้
ใส่
บังเบียดแม่ได้น่ะ
เฮ้ย ใส่ใส่ใส่
ฮะ
<laughs> บ่แม่น
ครับครับ
ของตัวเองซื้อน่ะมันใส่บ่ม่วน
เจบี
โอ้ย
เจบี
คือจั่งใส่ของแม่
เจบีทำอะไร
โอเคบ่
บ่เคเลย บ่เคเลย
โอเคเลย
พูดพูดตรงนี้พูดเลย
ครับจุดไฟ
ไม่เห็นหยังนั่น
ผิงปะ
เออ โอ้ย เซาแหน่ ไปเบิดทุ่งเลยเดะนี่
เมื่อคืนไปใส่คือบ่มารับผิดชอบหน้าที่
เออรอ รอให้คนด่าข้อยก่อน ป๊าด ข้อยบ่ออกจากผ้าห่มเด้อมื้อคืน
บ่
เย็นครับ
อุ๊ย หนาวบักคัก
กินครับ
บ่เห็นติมื้อคืนใส่ตั้งแต่เสื้อแขนยาวสีขาว ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่าง อุ๊ย มันหนาวเป็นตาตายอีหลี
หนาวเย็นลม
มันล้มเนาะ
แต่ว่าบริมุ้ยลม
มันล่ม
คนที่ว่าหาทุ่มเสาล้ม
ที่พุ่น แม่หน่อยไปซาหัวออกอันว่าแม่
เออ โอ้ยลม
มันละบอกหมายความว่า
น้ำโอวัลติน
อุ๊
ในในน่ะนะ
ตอนเช้าเนี่ยสิบสามองศาเลย
อ่ะอีหลี
เออ
เจ็ดโมงเช้านะยังสิบสามองศาอยู่
อุ๊ยเจ้าจะว่าแต่อันนั้นดังแหม
ดังดังดำคือลืออยู่เป็นซอยอยู่แหม
จิกะเตอค่ะออกมี
ว่ามันคนไปมุดกี่ทานมา
ตั้งแต่ขี้ฝุ่น <coughs> บ่ให้เป็นหวัดเป็นไอได้จั่งใด
พอกันใช้กางเกงขายาวก็เปลี่ยนบัด
คอยหนาวไป
อ้าว หนาวเนาะ ลองเบิ่งซั้นแหล้ว ลองดูสิ
อย่าว่าเขาคือหมอว่านั่น
ว่าเป็นหนาวขาแตก
มันใจขาใส่ขาสานมามาหอดงาน
มันร้าว
ล้ม จนว่า
ของน้ำพันไร
เอ้า แม่นหยังจั่งจั่งไปกวนน้องข้อยหะ เฮ็ดหยังล่ะ เฮ็ดหยัง <laughs> เอ้า ติ แม่นบ่
ของแท้
คนไปนับไปนะ
ของแท้ของแท้ของแท้
ของแท้ ของแท้
<laughs> เอาท่าเต้นสู้ <laughs> ขึ้นรอบคนบัดใดก็อึบอ้าไว้
หนาวเนาะมันหนาวต้องวัด
ย้านจากหัว
มืออนบ่มีปูนดอกมืออน
แต่ว่าแต่ว่าคันมันบ่ล้มก็โอเคแน่นอน
ปูนอยู่ใส บ่มีปูน
วัดหลวงปู่เสือดิบ่มีปูนหรอมีแต่ลานปูน
เนียน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญนะครับ
ลาดปูนก็พูดเสียอาทิ
เออ
คืนพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนกับวัดหลวงปู่เสือนะครับ
นะ
วัดป่าแสงธรรม
หนาวบ่
ผมรังสี
พรหมรังสี
แม่คือหนาวแฮะ
วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสี
มันเย็น
โอ้จานบอม
นั่นมันแล้ว
เป็นไงเป็น ทุดงสามมือเตี๋ย
เฮ้ยนะนาน้ำขับเกียดมาเลยว่ะ นาน้ำขับเกียดมาเลยถึงมุ่นดำบ่
อืม หยัง
มุ่นดำมันมุ่นดำมันถึงมุ่นขังเอง โอ้มันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกย
เออใช่เมียแบบ อันนี้มันค่อยหันใจดี
โอ้มันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกยมันลึกกึกเกย
แต่อันเดียวก็พอจะหันใจบอก
เออ โอ้
ขี้ฝุ่นหลาย
เอาไหมเขาน้ำมันนึง
ขายเสือปะ
สวัสดีค่ะ
เออคือ
เอ้าเอามานำอยู่บ่
มาอยู่
เจอตัวนี้
ขายจ้ะตัวละแปด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ผู้หญิงพ่อขอถ่ายรูปหน่อยนะโทษนะ เจอดีใจมากเลย
ครับ
มาจากแพร่ อ๋อคนแพร่พ่อมาจากแพร่ มาแพร่เลยนะ ดีใจดีใจมากๆเลย ถ่ายรูปหน่อยได้ไหม กล้องกล้องอยู่ไหน
ใจมันคือเย็น
เอาหลบกล้องหน่อยพี่เงาะหลบ
อันนั้นมันหันใจบ่ออก
ดีใจมาก
ถ่ายเองไม่ต้องยืนก็ได้ ถ่ายเองไม่ต้อง
หนาวอยู่สิมาเอาเสียอยู่ในรถ ที่หลามาก็เลยอันถือกล่องมานำเลย
ทุกคน
แต่อย่างน้อยแม่เอ้ย
นะครับ
เอ้าแม่ป้าอุ๊ยมันใจสำบายเด้ ก็นี่ล่ะอันอุ้ยใจสุดนี่แม่ปะนำมันจับบับบัดนี้ โอ้ย
คือหมี
ลูกข่อย
แก้วมานี่ก่อน
อ่า
ดูทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่บี
สวัสดีค่ะ
เหมือนรู้จักกันหมดเลยอ่ะ
ครอบครัวเดียวกัน
พี่ทำงานอยู่พี่มันมีเวลา
ขอบคุณค่ะปาดมันมันมัน
ดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยช่วยไปหน่อยดีว่าอ้าวสวัสดีแม่สวัสดีจ้าเพราะว่า
โอ้ยจะจกเลิกไร แม่กับลูกคุณนี่เดี๋ยวเถอะ
พี่ล้วนโจกกระเป๋าพี่แก้มบ่
อุ้ย
แต่มีอย่างนี้เปล่าเบิ่ง
โอ้บ่มีหยังในกระเป๋าหรอกบ่มี
มีอย่างที่เท่หรอจุ
หนีเด้อไอ้ยิ้มหน่อยๆมันลอยไปแล้วเทียหนึ่ง ไม่ต้องมายิ้มเลย เดี๋ยว
แต่เบิ่งกันนะ
บ่มันบ่มีหยังดอกอายลูกพี่เสียหนูนี่
มันบอกไม่อยากหรอก
บ่มันบ่มีหยังกับส่งไม่ซื่อๆส่งแม่ป้าซื่อๆนี่แม่อุ้ย
ดีเห็นอยู่ในดีวัน
อ๋อมันต้องมีอย่างในกระเป๋าเนี่ยเบิ่ง มาสวยทะลุมา
โอ้ย
สวยทะลุแมสไปเลย
เจอตัวลูก
ยูนิเวิร์สมากแม่คนเรา
ยูนิเวิร์สมากแม่มาถึงก็ยูนิเวิร์สมากแม่
มืดมืดกับมะยองเขา
เออ
ถ้าเดียวเห็นหน้าเขาอยู่
ว่าแม่สวยต่อไปแม่
โอ้โห แม่ ข้างหลังยิ่งสวยหันหลังมา
เป็นตะหยุมเนาะ
ครับ
มาแม่
ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีไม่แห้งความร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
เป็นตะหยุมเนาะ
เออนั่น
ไปไหม
มืออย่าลืมไปพอกันค่ะพี่น้องอยู่วัดหลวงปู่เสือนะคะ ไปทำบุญด้วยกันนะคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมคะสวัสดีค่ะ